โอเคนะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเพชรเจ้าสัวนะครับพัชรพีนะครับก็ได้มาอยู่กับนะครับคุณพี่นงนะฮะซึ่งพี่นงนี่ก็เป็น หนึ่งในเคสของผู้ป่วยยิ้มได้ของพวกเรานะครับที่ได้มีโอกาสมาใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆก็คือตัว เอโดซี นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับสวัสดีนะครับพี่นง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวให้กับเพื่อนเราได้รู้จักอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ
ค่ะ ชื่อนงนะคะภรินดาใจเย็นค่ะ
ครับผม
อายุ 48 ปีค่ะ
48 ปีนะฮะพี่นงเข้ามาทานเอโดซีเพราะว่า
เป็นโรคไตค่ะเป็นโรคไตแล้วก็เป็นโรคเกาต์
เป็นโรคไต ครับอ๋อเป็นไตกับเกาต์ด้วยเลยทั้งคู่เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคแล้วเป็นมานานหรือยังครับ
เป็นโรคไตเนี่ยคือเริ่มเป็นตั้งแต่ กรกฎาปี 62 ค่ะ
อ๋อกรกฎาคม62 ปีนี้
ก็ 1ปีค่ะ1 ปี
1 ปีกว่าๆแล้วเนาะเพราะนี่มันก็จะเข้าตุลา63แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคนะครับแล้วเป็นมาเนี่ยตอนนี้อาการของโรคไตนี่คือต้องถึงขั้นฟอกไหมครับ
ก็เริ่มฟอกเมื่อ1สิงหาค่ะ1สิงหา63เริ่มฟอกมาได้ก็นี่2เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ2 เดือนแล้วเนาะเริ่มฟอกมา2
2 เดือน
เดือนแล้วนะครับแล้วฟอกอาทิตย์ละกี่ครั้งครับ
ใช่ค่ะใช่ 2ครั้งค่ะ
2 ครั้งเนาะนะฮะ2 ครั้งนะครับอันนี้ถือว่าหนักไหม
ค่ะ2 ครั้ง ไม่ค่ะยังอยู่ในยังเพราะว่าปกติถ้าเขาหนักเขาจะฟอกอาทิตย์ละ3ครั้ง
อ๋ออันนี้แปลว่าเราก็น่าจะอยู่ประมาณกลางๆ
เรายังดีอยู่ใช่ใช่ค่ะยังดีอยู่ค่ะ
นะฮะกลางๆ ครับผมแล้วได้มารู้จักเอโดซีได้ยังไงครับ
มีพี่เขาแนะนำค่ะเขาแนะนำให้ทาน
ครับ แนะนำให้ทาน
แนะนำให้ทานตอนแรกก็ยังไม่ทาน
ตอนแรกก็อาจจะยังไม่ได้เชื่อนะเพราะเห็นเอโดซีเราขวดมันเล็กมากเลย
<laughs> ยังไม่ทานใช่ใช่ ใช่เพราะเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่รู้ว่าการเป็นโรคไตเนี่ยมันจะบำรุงอะไรได้ไหม
นะฮะ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องฟอกไตเดี๋ยวก็ต้องไปฟอกเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่กล้ากินตอนแรกยังไม่กล้ากิน
ยังไม่กล้ากิน
ค่ะ
นะฮะแล้วครั้งแรกที่ตัดใจกินเพราะว่าอะไร
ก็จริงๆอยากจะได้ตัวช่วยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกเราเพลีย
อ๋อก็คือเราเพลียเนาะเพราะฟอกแต่ละครั้งก็เพลียถูกไหมฮะอาทิตย์ละ2 ครั้งนี่ก็โห
ใช่ ใช่ใช่เพลียมากใช่ คือคนที่ฟอกไตจะรู้เลยค่ะว่าการออกจากเดินจากห้องไตนี่มันจะเพลียมาก
ครับ ครับ
เพลียข้ามวันก็มีค่ะ
ครับ
ก็อ้าวมันต้องมีตัวช่วยอะไรเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
ไหนๆเขาก็คุยให้ฟังแล้ว
อ่ะตัดสินใจค่ะเพราะว่าพี่เขากินเขาก็ว่าเขาดีขึ้นเอาก็กินค่ะก็เลยกินตัดสินใจกินค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยกินแต่ว่าก่อนที่จะกินตัวเนี้ยค่ะ 2วัน
ครับ
ก็รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเกาต์
มีเกาต์แทรกขึ้นมาอีกนะฮะสาเหตุที่รู้ว่าเป็นโรคเกาต์เพราะว่าอะไรครับ
อ่า ใช่เป็นโรคเกาต์ เพราะว่ามันมีอาการ แขนบวมค่ะ
แขนบวมขึ้นมา
แขนบวมแล้วปวดมาก
อ๋อครับ
ปวดอยู่ 2-3วันแล้วก็เอ๊ะเราเป็นอะไร
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอเพราะว่ามันปวดตามนิ้วด้วยก็เลยคิดว่าตัวเองจะเป็นโรคเกาต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สงสัยก็ไปให้หมอตรวจเขาก็บอกกรดยูริกสูงน่าจะเป็นเกาต์
ครับ ครับ นั่นก็คือมีแนวโน้มจะเป็นเกาต์มาอีกแล้ว
น่าจะเป็นเกาต์ ใช่น่าเป็นแนวโน้มแต่ก็ยังไม่ได้กินยาโรคเกาต์ค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดตรวจอีกทีนึงค่ะให้ทานยาแก้อักเสบไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็พออีก2วันปุ๊บก็มาเจอเอโดซีเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลยค่ะตัดสินใจกินเลยใช่กิน
โอเค ก็เลยกินเลยนะฮะก็คืออันดับแรกเนี่ยมา คนที่เขาเชิญมาเนี่ยก็คือเน้นทางโรคไตไว้ก่อน
ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะแต่ในระหว่างนั้นเราก็ตรวจเจอเกาต์ของเราด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยอยากจะหาตัวช่วยนะฮะเบื้องต้นคือจะตัวช่วยในเรื่องของโรคไตเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอกินเข้าไปปุ๊บเป็นยังไงบ้างครับตัวเอโดซีของเรา
ค่ะ ก็ถ้ากินไปช่วงวันแรกอะค่ะมันจะปวด
อืม
ปวดมากกว่าเดิม
ครับ
ปวดตามข้อปวดตามแขนนะปวดแต่ว่า
อันนี้คือเหมือนคล้ายๆอาการไล่
ใช่ใช่ปวดปวด
ตามข้อต่างๆอันนี้คืออาการของเกาต์ถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะแต่ก็ทนเอาค่ะทนเอาแล้วก็พยายามกินค่ะอัดกินเข้าไป
อ่า ครับ ครับ
สี่มื้อค่ะตามที่อาจารย์เขาแนะนำ
สี่มื้อ ก็คือเช้ากลางเวนเย็น
ก็กินเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ก่อนนอนนะฮะ
ใช่ค่ะก็นี่แหละค่ะอัดเข้าไปประมาณ2-3 วันอาการปวดมันก็จะเริ่มเบาลงเบาลง
ครับ ครับ
ก็ภายใน1 อาทิตย์เนี่ยค่ะเนี่ยอาทิตย์ชนอาทิตย์เนี่ยค่ะเห็นหมดเลย
ครับ ก็คืออาทิตย์เดียวก็คือตั้งแต่เริ่มกินมานะฮะ
ถูกต้องค่ะจากแขนที่บวม
ครับเป็นไงบ้างครับ
มันก็เนี่ยค่ะมันก็คือยุบละ
อายุยุบแล้วเนาะ
ยุบแล้วก็ยืดตรงได้
ครับเอาก่อนหน้านี้ยืดไม่ได้เหรอ
อาการปวด ยืดไม่ได้ค่ะมันบวมอย่างนี้เลยค่ะบวมเป็นลูกใช่ค่ะ
อ๋อมันบวม อ๋อบวมเป็นตุ่ยอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะครับครับ
ยืดไม่ได้ยืดไม่ออกเลยใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยืดได้แล้วสบาย
ยืดได้ยืดได้สบาย
นะฮะแปลว่าอาการของเกาต์นี่ก็คือ เคลียร์
ใช่ค่ะเคลียร์เคลียร์มาก
เคลียร์เนาะแล้วอาการของไตล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
อาการของไตตอนนี้ยังต้องรอตรวจสิ้นเดือนนะคะแต่ว่า
ครับ
คือที่ดีคือมันไม่เพลีย
อ๋อชัดเจนเลยว่า
ชอบมากตรงนี้คือใช่ค่ะ
ไม่เพลียเพราะปกติเวลาเราไปฟอกทีนึงเราจะเพลียเนาะ
ใช่ค่ะใช่
นะแต่พอกินเอโดซีไปปุ๊บเหมือนแบบสดชื่นขึ้น
ถูกต้องค่ะถูกต้องสดชื่นไม่เพลียทำอะไรได้ปกติเหมือนคนปกติทั่วไป
สดชื่นขึ้นไม่เพลีย ครับ เอาก็คือเหมือนคนปกติเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคสุดยอดสุดยอดฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะมั่นใจมากมั่นใจมาก
เห็นวันนี้มาเบิกตั้งชุด WM Go เลย
ใช่ค่ะเชื่อใจเลย
ชุดใหญ่เลยนะฮะ
เพราะตั้งใจจะทานด้วยอ่า
ครับครับอ๋อแปลว่า
ตั้งใจจะทานจริงจังเลยค่ะเนี่ย
<laughs> จะทานแบบจริงจังเลยเนาะ
ใช่มันต้องมีอะไรดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
นะ ครับผมครับผมนะฮะอ่ะก็สุดยอดนะฮะก็ขอให้พี่นงนะฮะแข็งแรงไวๆแล้วกันเนาะนะฮะอันอย่างน้อยนะก่อนที่เราจะแยกย้ายจากกันไปนะครับก็เดี๋ยวจะฝากให้พี่นงนะฮะลองฝากคำพูดไปถึงเพื่อนๆนะฮะหลายคนเขาอาจจะมีปัญหาแบบเราอยู่หรืออะไรเราอยู่เนี่ยนะฮะส่งกำลังใจให้ไปแล้วกันเนาะนะฮะอ่ะเชิญครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ให้เพื่อนๆลองเปิดใจดูนะคะสำหรับคนที่ ป่วยหรือว่าคนที่ไม่ป่วย ก็ให้ลองทานดูค่ะ แล้วจะรู้กับตัวเราเองว่ามันดีหรือไม่ดี
โอเคนะฮะก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับคำพูดดีๆในแง่คิดดีๆจากพี่นงนะครับก็วันนี้นะครับเอโดซีเราก็พยายามเป็นตัวช่วยแล้วกันนะฮะพยายามตัวช่วยให้กับพี่ๆทุกท่านนะฮะไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเป็นโรคไตนะฮะแบบพี่นงหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
มีอาการเกาต์เนาะนะฮะอย่างน้อยก็พี่นงก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้แล้วก็เห็นผลลัพธ์จากตัวเองแล้วนะฮะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นงมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้านะฮะเรามีเคสดีๆนะฮะจากท่านอื่นๆแบบไหนต่อนี่เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้นะผมเพชรเจ้าสัวนะครับก็ขอล่ำลาทุกท่านนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ